ตอนนี้นะฮะเรากำลัง กุ้ง ปิดเสียงทีวีก่อน นะตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้เราเชื่อมเครื่องเป้าหมายติดแล้วนะฮะ เครื่องเป้าหมายตอนนี้ IP ที่ 169.254.96.124 นะครับที่พอร์ต 6666 นะครับ64 ตัวแล้วก็ SYN port เป็น 94 ตัวนะครับ ตอนนี้เราพยายามเชื่อมต่อกันอย่างถึงที่สุดนะครับตอนนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้ว เราจะมาดูว่าในเครื่องเป้าหมายของเรามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่ไฟล์ครับ ตอนนี้ยังไม่มีไดรฟ์นะครับกดไฟล์ไดรฟ์ เราจะเห็น เครื่องเป้าหมายว่ามีอะไรบ้าง เครื่องเป้าหมายมีทั้งหมด5 drive นะครับในฮาร์ดดิสก์เป็น4 drive ใน CD-ROM เป็น1 drive อ้าวนี่เป็น removable นะฮะเป็น flash drive เราสามารถดูข้อมูลใน flash drive ได้ด้วยนะฮะ เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์จากเครื่องนั้นๆมาได้เครื่องของเหยื่อนะฮะตอนนี้เราต่อติดแล้วนะฮะ โหลดภาพมาหนึ่งภาพนะฮะดาวน์โหลดไฟล์ เรียบร้อยฮะ ดาวน์โหลดไฟล์เนี่ย ไฟล์จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะฮะ นี่ฮะเมื่อกี้ไฟล์ที่ได้ที่ดาวน์โหลดมา อีกครั้งนะฮะ ดูหมูกระทะแล้วกัน dsc 0654 06504.jpg นะตอนนี้ กดที่ดาวน์โหลดไฟล์ นี่จะขึ้นนะ ลองมาดูฮะ นี่ฮะ มาแล้ว ไฟล์ที่ได้ จากเครื่องของเหยื่อนะฮะ ตอนนี้เราก็คือ สามารถจัดการไฟล์ของเหยื่อได้ทั้งหมด คลิก แล้วก็ลองรันไฟล์ดูนะ ไม่ให้รัน ลอง Open ไฟล์ก็ได้ ตอนนี้นะที่เครื่องเหยื่อ นะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้นะฮะ ที่เครื่องเหยื่อตอนนี้ โดยไม่มีการคลิกอะไรนะฮะลองอีกครั้งนึงนะฮะลอง Open ไฟล์ดู ไม่มีการคลิกใดๆนะครับ Open File Open File เครื่องของเหยื่อนะฮะ ตอนนี้ เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น เราสามารถแฮ็กเข้าเครื่องเหยื่อได้ ควบคุมเครื่องเหยื่อได้ทั้งหมดนะครับ ก็ปิดไปก่อนนะฮะ ต่อไปมาดูที่ Registry เราคงจะไม่ยุ่งเรื่อง Registry ไปทำความสนุกอย่างอื่นดีกว่านะฮะ เข้าที่ Screen นะครับ เข้าที่ Screen แล้วเราจะได้เห็นกันว่า เราสามารถควบคุมเครื่องเหยื่อได้หรือเปล่า คลิกที่ Start มันร้องมาให้อัปโหลดนะ Start โอ้โหครับ อันนี้คือเครื่องของเหยื่อนะฮะ เครื่องของเหยื่อที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ ที่เราจัดการเปิดไฟล์ไปเมื่อกี้นะฮะ เราจะควบคุมเครื่องเหยื่อ เราสามารถคลิกปิดได้ ปิดปุ๊บก็จะปิด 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 อย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้เครื่องเหยื่อของเรา เราสามารถคลิกทุกอย่างได้นะฮะในเครื่องของเหยื่อ ขอให้คลิกให้ตรงนะฮะ ปิด ตอนนี้ก็ปิดได้แล้วนะ คลิกขวาก็ยังได้นะฮะ แต่ต้องรอนานหน่อยนะแล้วก็กด refresh ก็ยังได้นะครับ ทำได้ทุกอย่าง เป็น remote admin ได้นะครับ ควบคุมหน้าจอของคนอื่นได้ ตอนนี้นะครับ ลองเข้าMy Computer ดูนะฮะ ดับเบิลคลิกที่ My Computer ฮะ ดับเบิลคลิกที่ My Computer ของเหยื่อนะฮะ ตอนนี้เราขยายเป็นจอใหญ่แล้วนะฮะ ดับเบิลคลิกเป็น My Computer คลิกไปที่ ดับเบิลคลิก ตรงมาแล้วฮะ ดูว่าใน My Computer ของเหยื่อนั้นมีอะไรบ้าง ควบคุมได้ทั้งหมดนะฮะ เห็นไหมฮะ ได้หมดทุกอย่าง เราจะเห็นทุกอย่างนะครับ ว่าเหยื่อกำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้ก็ปิดไปได้นะ ปิดก่อน ต่อไปเป็นเว็บแคมนะฮะ ถ้าเหยื่อยังออนไลน์เว็บแคมไว้ เราจะเห็นเว็บแคมนะครับ กดที่ Start นะครับ ไม่มานะ เอาใหม่ฮะ start ตอนนี้มีโฟลเดอร์ image ขึ้นมา มันขึ้นมาเพื่ออะไร ถือว่าเป็นการทดลองนะ ตอนนี้เว็บแคมเรา รู้สึกว่าเว็บแคมเครื่องของเหยื่อนั้น อาจจะยังไม่ได้เปิดใช้นะฮะ ปิดไปก่อนแล้วกันทำอย่างอื่นดีกว่า เข้าที่แอปนะครับ ตอนนี้แอปในเครื่องของเหยื่อมี นี่ เราจะดูหน้าจอไปพร้อมกันนะฮะ ดูที่สกรีนด้วย เราจะให้เซฟรูปด้วยนะฮะ คลิกที่ start ตอนนี้เครื่องของเหยื่อเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือเครื่องของเหยื่อเป็น remote desktop ตรงนี้ App Manager ตรงนี้เราจะปิดการทำงานของ Windows Explorer นะฮะ ลอง kill app ปึ้ง เรียบร้อยฮะ หายไปแล้ว kill app เรียบร้อยฮะ Removable disk ได้ G เครื่องเหยื่อได้เปิดไว้นะฮะก็แล้วก็ kill ได้ kill flash drive นะฮะ ก็สามารถทำได้นะฮะ ไปดูที่ Fun Stuff นะครับ ไม่เอาเลยฮะ ดูที่ Process ว่าตอนนี้เครื่องเหยื่อทำอะไรบ้าง ตอนนี้มี Process อยู่ทั้งหมด 47 Process นะครับ ซึ่งก็มีอะไรหลาย ๆ อย่าง มีเยอะแยะมากมาย มี Audio มี Aptoide ซึ่งเราก็สามารถถ้าเรารู้ว่า process นี้คืออะไรคืออะไร เราก็สามารถ kill process ได้ นะครับ ต่อมานะเป็น Service ดูว่า Service มีอะไรบ้าง อ๋อ บอกว่า Service นี้จะใช้ได้เฉพาะใน Windows NT เท่านั้น ตอนนี้เรากำลังล้มทฤษฎีที่ว่าเราไม่สามารถ ส่ง backdoor เข้าไปใน Windows 7 ได้นะครับ ตอนนี้เราส่งเข้าไปได้แล้ว เราก็สามารถควบคุม Windows 7 ได้ด้วย เราก็จะคลิกที่ Clipboard ดูซิว่า Clipboard เขาเป็นอะไรเขาเป็นยังไง พิมพ์ Clipboard เขาว่า hello นะฮะ hello แล้วก็ set text นะครับ ตอนนี้ เครื่องเหยื่อ จะ ลอง เครื่องเหยื่อจะลอง copy paste ดูนะฮะ ลอง Ctrl V ตรงนี้เครื่องเหยื่อกลายเป็นคำว่า hello นะฮะ ลองดูนะฮะ hello แล้วเรียบร้อยนะฮะ ดูนะฮะ ตรงนี้ เครื่องเหยื่อจะเป็น hello ทันที ให้ดูชัดๆฮะ hello จริงๆ เราดับเบิลคลิก hello มาสิ ชื่อไฟล์ hello จริงๆนะฮะ โอเคนะ ปิดไป เราสามารถล็อกได้นะ ล็อกปุ๊บ user จะไม่ว่าจะ copy จะ paste อะไรก็ไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถทำการใดๆได้เกี่ยวกับคีย์บอร์ดนะ ตอนนี้ก็ unlock ให้ก่อน ต่อมาเป็น Windows นะครับ เราสามารถ ควบคุมได้ว่าจะให้ Windows Reboot Shutdown ได้หมด ตอนนี้เรายังไม่ทำนะฮะ เราทำเล่นอย่างอื่นก่อน Hide Icon นะฮะ เราลอง Hide Icon ดู เดี๋ยวเปิดหน้าจอให้ดูนะฮะ เปิดสกรีนให้ดู มีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น ไม่มาซะแล้ว ไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดก็ได้ เล่นอย่างอื่นดีกว่า Hide Mouse นะครับ Hide Mouse ของ เครื่องก็ Hide ได้นะ Hide Show เอ๊ะ ก็ยังข้องใจอยู่ว่า อยากจะให้ ดูกันด้วยนะ ทำไมต่อไม่ติด ก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่ติดก็คือไม่ติด Hide Tray นะครับ ตอนนี้ก็หาย Hide Icon ไอคอนก็หายนะฮะ Open CD ตอนนี้แผ่น CD ก็ ออกมาเหมือนกัน ล็อกเมาส์ เมาส์ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ตอนนี้เราจัดการเครื่องเหยื่อได้หมดทุกอย่างแล้ว ดู Keylogger ก็ได้ว่าเหยื่อพิมพ์อะไรไปบ้าง ก็จะ ไฟล์ก็จะมีขึ้นมา เนี่ยฮะว่า พิมพ์อะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างรู้หมดนะครับ ของเครื่องเหยื่อตอนนี้ ปรากฏขึ้นมาหมดแล้ว ตอนนี้ก็ ขอจบ วิดีโอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ฮะเราจะ ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างนะฮะแล้วเราจะนำมานำเสนอกันในครั้งถัดไปนะครับ